วิธีการเชื่อมต่อ WiFi Hotspot นะคะ บนจอ แอนดรอย Zeus รุ่นนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นจอ Zeus RAM 4 ROM 64 นะคะ ง่ายๆนะคะ เราก็คือสไลด์หน้าจอจากบนลงล่างแบบนี้ค่ะ เราจะมีสัญลักษณ์ Wi-Fi นะคะ กดค้างค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดเปิดนะคะ ถ้าของใครปิดอยู่แบบสีเทาแบบนี้นะคะ ให้เราติ๊กไปที่กดเปิดให้เป็นแถบสีเขียวค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือก Wi-Fi ของเราที่เราต้องการแชร์ Hotspot เข้าไปนะคะ อย่างนี้เลือกเป็นของ Variety ค่ะนะคะ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านค่ะ โอเค เรากดเชื่อมต่อนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็รอตัวเครื่อง Connect สักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแล้วแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ที่ให้สังเกตอีกทีหนึ่งก็คือตัวใบพัดของ Wi-Fi ตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็แปลว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราออกมาที่หน้า Home นะคะ จากนั้นแอปพลิเคชันนะคะ ให้มาที่แอปรวมค่ะ แล้วก็เลือกเล่นแอปนะคะ อันนี้ลองเปิด YouTube นะคะ สามารถโหลดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ